อุ้ยเห็ดกอ เกิดจาก โอ้ดอกนี้ดอกใหญ่ยุ่น ครับ ดอกแดงดีนะครับช่วงนี้ฝนตกใส่นะ ครับผม ดอกแดงๆ ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับผมสุภูสุคนพาเข้าป่าคือเก่าครับผม มาเลาะหาเห็ดก่อแดง ป่าเก่านะครับเมื่อวานนี้ก็ได้หลายเติบนะครับเนาะ เช้านี้มากับบรรยากาศนะครับผมฝนตก คือเก่าฝนตกลิ้นครับผมหมอกลงครับตอนนี้ เอ้าไม่รู้ว่าสิมานบ่นะครับผม ฝนก็ตกดีดีนะครับ นั่นเห็ดก่อแดงพอแล้วดอกนึงนะครับผม จุ่มน้อยๆมัน เนี่ย เก็บไปก่อนนะครับเนาะ มาสวยเติบมื้อนี้ก็ได้ แม่นบ่ ดอกนี่ แม่นนะครับผมจุ่มน้อยมันดีครับเนี่ย เดี๋ยวได้จุ่มน้อยๆนี่พ่อนี่ นี่ครับ ดอกหนึงครับผมนี่ ก็ที่เหลือดอกลิลลี่ลับๆแบบนี้แหละครับเนี่ยเหลือตา โอ้ดอกนี้ดอกใหญ่ยุ่น นี่ครับ ข้างกระตาล หาเบิ้งดีๆนะครับผม เที่ยก็อยู่ใต้ใบไม้ใบตอง ดอกนี้ผมปกไปเมื่อวานนี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงครับผมฝนตกหลายๆนี่เห็ดกอบ่ค่อยใหญ่ครับเห็ดกอนี่มันมักแดด ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเดียว ดอกน้อยคือเก่า เห็ดบ่ใหญ่ครับผม เก็บมาเลยครับผมมื้อนี้ ดอกนึงครับผม ใต้คุ้มไม้ ดอกแดงดีนะครับช่วงนี้ฝนตกใส่นะ โอ้โบใหญ่ครับผม ผมปกไว้ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเดียว อ่ะเก็บเลย นะครับมือเนี่ย ต้องรอแดดจักหน่อยครับผม เห็ดกอ สองดอก ดอกนี่กับบ่ใหญ่ ตัวเก่าครับผม นี่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ฮะ พอแกงนะครับดอกซ้ำนี่พอดีครับ มีดอกหนึ่งครับ กำลังโผล่ โอ้ย ลื่น อีกดอกหนึ่งครับผม เก็บดอกนี้หน่อยนี่แหละมือนี่นี่ครับ ดอกใหญ่ยังบ่พอ คุณดอกหนึ่งนะครับผม สองดอกใหญ่อยู่ครับดอกนี้ นี่ดอกใหญ่อยู่ดอกนี้ อืมห้อยเพิ่นอหย่างนี้ เขี่ยทิมไว้ครับผม เอารถ กับดอกนึง ใส่ใบไม้นี่ งามครับผม นี่เด็ ดอกหนึ่ง นี่ครับ อืมดอกใหญ่อยู่ครับดอกนี้ นะ แดงๆอยู่พูนแมน แมนครับผมกำลังออกจาก อันนี้นะนี่ ดอกใหญ่อยู่ เห็ดกอบก โอ้แมน เห็ดหน้าแห้งนะครับ เห็ดหน้าแห้ง แมนครับผม นี่เห็ดนะ เวลาป่านเวลาถึกแดดนี่น้ำมันที่แตกกับเห็ดอันนี้ มันที่ออกขมๆนะ เพื่อนว่ามันเมาครับแต่ว่าลังคนก็เอาไปกินนี่ แตกแล้วเห็นไหมครับดอกนี้ เห็ดอันนี้บ่เอา นี่ เห็ดตะไคร้เมื่อวานนี่จงไว้เหลือแต่ห้อยนะครับผม เหลือแต่ตีน เพื่อนเอาไปกินแล้ว โอ้โหเหลือดอกหนึ่ง นี่ครับ มือนี่บจงเด้อนี่ นี่ เห็ดตะไคร้ อีกดอกครับ ดอกนี้เป็นยังไง เห็ดหาดครับดอกหนึ่ง เห็ดกอครับผมอีกสองดอก มีดอกจุ่ม อยู่ในหลืบหินเลยครับ เอาได้ปะ อืม ขาเป็นไงครับผม เห็ดหน้าแร่ครับ แถวนี้บ่เหลือหอดดอกน้อยครับผม เมื่อวานนี่เห็ดหลายอยู่นะครับดอกน้อยแถวนี้ ปกไว้สองสามดอกทั้งล่าง เดี๋ยวลองลงไปเบิ้งนะครับผมเหลือบ่ โอ้มันบ่ใหญ่ครับผม นี่ดอกซ้ำเก่าเลยซ้ำเมื่อวานนี่เลย เก็บครับผม อืมมีคนเห็นครับผม เพิ่นปีนออกไปแล้วเพิ่นเก็บไปแล้วก็มีครับผม ใบไม้ปกไว้สองสามดอกอยู่แถวนี้ อู้แม่นเพิ่นเห็น เหลือแต่ห้อยครับผม นี่น่าจะอยู่ โอ้ดอกซ้ำเก่า เก็บโลดมือเนี่ย บ่ใหญ่ครับผม โคนเห็ดไข่ครับมัน มันอยู่ จีหน่อยๆ ดอกหนึ่ง ฮะ เป็นตาได้แกงบ่ครับมื้อนี้ <laughs> เห็ดหายากอยู่นะครับมียางมาไก่เติบแล้วครับผม ฮะเลาะไปอีกนะครับเนาะ เหลืออยู่ดอกหนึงครับผม ผมจงไว้ให้ งามๆครับผม โอ้ยสองดอก นี่ครับผม ดอกแดงๆ ก็เห็ดทานครับผม เห็ดทานไงอุ้ยเป็นมูเลยเบิ่ง เกิดล้ามไปพุ่น ดอกกำลังงามนะครับนี่ ทานไง นิยมเป็นหนึ่งกินกับแจวนะครับ เท่า เก็บเอารถครับ บ่อยากกันหนึ่งใส่ตู้ไว้ นะครับ ดอกใหญ่ อีกดอกหนึ่งครับ เทาโพดบ่อ ถึงล้าแล้วครับ เกิดมาทั้งนี้อีกครับ เป็นแถวนะครับ ทาน โอ้ยเปื่อยบ่ครับ จุ่มอยู่นะครับเนี่ย สามดอก เดี๋ยวตัดจากพักหนึ่งมันจะกลายเป็นสีแดงนะครับ ท่านไงเห็ดท่านเลือด เอาแทะดอก ก็ได้ครับ เบิดแล้วบอก นี่ครับ สองดอก นี่อู้ดอกกำลังงามครับ รุ่นนี้พอดีนะครับเนี่ย พอดีหนึ่งกิน สองดอก เนี่ยเห็ดก่อ ดอกนึง ดีแมนบ่ แมนนะครับเห็ดก่อ หายากแท้มื้อนี้ รอดสายตามาได้อีกเลยพวกนี้ เปื้อนเบิดนะครับผม เหลืออยู่จุ่มนึงครับผม นี่ ผมนี่ก็ห้อยค้นค้นเข่าแล้วครับผม ห้อยใบไม้เล็กๆเป็น มีบ่บ่มี เหลืออยู่ดอกเดียว เห็ดทาน โอ้ยเถาเบิดแล้วครับผม ดอกนี้ได้อยู่ ได้สองดอก ดอกนี้น่าจะได้อยู่ครับนี่ อู้พอดอกหนึ่งครับผมนี่ ดอกใหญ่มัน งามเลย โอ้ยเห็ดกอ เกิดจากมูละห้าสิบดอกเนาะครับเนาะบางที ฮะ ดอกเดียวเขาเลาะ แหนมหามูกับบ่เห็น เหลืออยู่ดอกดอกเดียว เห็ดท่านน้อยครับอันนี้ ท่านน้อยนี่ก็แกงแซ่บนะครับ อันนี้เห็ดหยัง เห็ดหาดแต่ว่าบ่ดีแล้วครับ เห็ดหาดครับสองดอก เดี๋ยวดอก ดอกน้อยมัน นี่ครับกำลัง กินแซ่บครับรุ่นนี้ นี่อีก สองดอก เกิดใหม่บ่ครับนี่ สองสามดอกครับ อีกดอกครับ เดี๋ยวได้จุ่มน้อยๆครับผมมือนี้ พอได้แกงครับ ดอกนึงนี่ครับ จุ่มงามๆ เอาละครับผม คือสิพอซ้ำนี่ครับมื้อนี้เห็ดห่างๆนะครับผมบ่ค่อยหลายปานใดนะครับเนาะ พอได้เล็มนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่รวมกันก็ได้ตาหนึ่งอยู่ครับผมได้คนละเครื่องตานะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ อ่ะสรุปผลงานครับผมก่อนกลับบ้านนี่น้องแพงก็ได้เห็ดกอหลายอยู่นะ
เจ้า
เป็นจุ่ม
เป็นเห็ดรวมเห็ดกอเจ้า
น้อยๆเห็ดขมิ้นเห็ดมันปูเห็ดนาแหละ เห็ดรวมแล้วครับผมมื้อนี้ผมก็ได้ไปน้ำหาเห็ดกอได้น้อยเดียวครับผมแล้วก็พอเห็ดทาน หมูหนึ่งนะครับเห็ดทานใหญ่ มีเห็ดดิน
อันนี้ก็นึ่งลำอยู่นะนึ่งนะ
เห็ดเครื่องน้อยหนึ่งเห็ดตะไคร้สองสามดอกนะครับ อ่ะได้สำนีแล้วครับผมนี่ถือว่าหมานอยู่นะครับเนาะเห็ดหายากครับช่วงนี้เห็ดบ่ค่อยออกหลายปานใดนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับทุกการติดการตามเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมส่วนสิไปหมายใดนั้นก็เอาไว้เอาไว้รุ่นกันต่อในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
อ่ะ ได้หมอยังไงอยู่ครับผม
เจ้า
สองคนนี่